สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมวันนี้นะคะ เรามาอยู่ที่เดิมอีกแล้วค่ะ วันนี้อยู่กับซ้อแอ้นะคะ กับ EP Special ค่ะ แล้ววันนี้นะคะซ้อแอ้จะมีแบบว่ามีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะคะ มาลองกินกับยำขนมจีน แบบปัวๆนะคะ แบบขนมจีนจานใหญ่ โอเคค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมีอาหารหลากหลายนะคะ อันนี้ค่ะ ออกไปหน้าบ้านแล้วก็ช้อนสวิงขึ้นมาเลยนะคะ ยำปูม้าค่ะ แล้วก็นี่ค่ะเขาเรียกของหวานนะคะ เพราะว่าน้ำพริกกะปิของเรา อันนี้ค่ะมะม่วงในตำนานนะคะ น้ำพริกกะปินะคะ ในตำนานค่ะ หวานนะคะ แล้วก็ต่อด้วยยำขนมจีน ปลาทู หมูยอ ไข่เยี่ยวม้าและแคบหมูค่ะ แล้ววันนี้ที่สำคัญนะคะ เราได้ค่ะพริกทอดซอสแซ่บนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองกินกับยำขนมจีนดูว่าอร่อยหรือเปล่านะคะ เร็วๆนี้นะคะ มีวางจำหน่ายนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมให้ทุกท่านชมค่ะ แล้วก็นี่ค่ะเป็น เมนูบ้านๆนะคะ ง่ายๆตามวิถีชาวภาคตะวันออกนะคะ ก็คือหอยขาวต้มซุปค่ะ จิ้มกับน้ำพริกเกลือนะคะ หรือว่าน้ำพริกน้ำจิ้มซีฟู้ด ตามแบบฉบับของทุกท่านเลยค่ะ วันนี้เดี๋ยวขอเริ่มจากยำปูม้านะคะ เดี๋ยวจะชิมให้ทุกท่านได้ดูกันนะคะ ขอชิมน้ำยำก่อนนะคะ ขอชิมน้ำยำก่อน แซ่บนัวนะคะ ขออนุญาตใช้มือดีกว่าท่านผู้ชม ขอชิมนะคะ อร่อยฮะ เนื้อปูอ่ะทุกคน มันเป็นปูม้าสดๆนะ เนื้อแบบมันจะเด้งใสแล้วก็เด้งมากเลยอ่ะ อ่ะเดี๋ยวลองอีกนิดนึงชิมน้ำด้วย ความอร่อยอยู่ที่นี่จ้ะเดี๋ยวคนเห็นไหมเหลืองๆเนี่ย เดี๋ยวซ้อแอ้จะตักน้ำราดนิดนึง ล่าสุดยังไม่มีผัวชาวประมงนะคะก็เลยไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวขอตัก น้ำอีกนิดนึงเพื่อความปั้วแห้ง พร้อมค่ะซดค่ะซดค่ะ ความอร่อยอยู่ตรงนี้ทุกคน เลิศจริง เมนูต่อมาค่ะ เดี๋ยวเราใส่พริกทอดกันดีกว่าทุกคน ขอลองกินเพียวๆก่อนนะคะ เดี๋ยวขอกินคู่กับยำขนมจีนดีกว่าทุกคน อร่อยมากเลยอ่ะ มันจะมันๆนะทุกคนไม่เผ็ด มันกรอบ มันๆหอมๆไม่เหม็นเขียวนะทุกคน รส กรอบมาก เนี่ย ไม่เผ็ดเลยทุกคนกินเล่นๆเป็น snack ก็ได้นะ บอกน้ำปูยำปูม้า ติดใจ ขนลุกทุกคน อันนี้ก็อร่อยเนี่ย พริกทอดของเรา อร่อยไม่เผ็ดจริงๆนะครับ กินเล่นอร่อยมากเลยทุกคนไม่อยากกินยำขนมจีนแล้วเพราะกินเล่นก็อร่อยไง ไม่เผ็ดหรอ ขอโรย รสไหมทุกคน อร่อยมาก เดี๋ยวเร็วๆนี้นะคะ ทุกคนได้กินแน่นอนนะคะ ถุงละ100 บาทค่ะพริกทอดซอแซ่บนะคะ เอ๊ะซ้อแอ้ค่ะพริกทอดซ้อแอ้แบรนด์ใหม่ ข้าวหมูนะ เข้ากันมากท่านผู้ชม สดน้ำหอยกัน พริกเกลือพริกเกลือ ทุกคนคะเดี๋ยวขอตัวให้เพื่อนๆพี่ๆนะคะมาได้มานั่งกินด้วยกันก่อนนะคะเพราะว่าทุกคนนะคะโดยเฉพาะตากล้องนะคะน้ำลายไหลอีกแล้วค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามากินกันเลยนะคะเอาละค่ะทุกคนหลังจากกินของคาวเสร็จแล้วมาต่อด้วยของหวานนะคะหรือผลไม้ของเรานะคะ กับน้ำจิ้มน้ำพริก น้ำพริกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ น้ำพริกกะปินะจ๊ะน้ำปลาหวานน้ำปลาหวาน น้ำปลาหวานของภาคตะวันออกนะคะ นี่ค่ะ1 2 3อร่อยอร่อยอร่อย จิ้มน้ำปลาหวานสักหน่อย อร่อยมาก ลืมไป ว่าห้ามใส่หัวคุณแม่ request มาแล้ว อร่อยมากทุกคน แซ่บทุกเมนูเลย เลิศ อร่อยมากโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวซ้อแอ้ขอตัว กินมะม่วงน้ำปลาหวานก่อนนะคะอุ้ยแซ่บอร่อยมาก และอย่าลืมนะคะพริกทอดซอแซ่บนะคะเร็วๆนี้นะคะ มีวางจำหน่ายนะคะ ทาง Facebook ซ้อแอ้ตราดนะคะอย่าลืมนะคะ พริกทอดอร่อยเวอร์ วันนี้นะคะขอตัวลาไปก่อนนะคะนั่นแน่อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กให้ซ้อแอ้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ